สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรสหายทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงปรากฏการณ์จันทร์เพ็ญมหาอุดนะ ทรงพลังสวยงามยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีพ.ศ. 2566 นะครับปรากฏการณ์ครั้งนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 27 พฤศจิกายนนะพระจันทร์หรือดาวจันทร์เนี่ยทรงอิทธิพลต่อกระแสธาตุบนโลกนะครับรวมไปถึงเราเองเนี่ยเราก็เป็นมนุษย์แล้วก็ประกอบด้วยธาตุทั้ง4เพราะฉะนั้นก็ส่งผลต่อพวกเราด้วยทีนี้ส่งผลในเรื่องอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำธาตุน้ำบนโลกน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ อารมณ์ความรู้สึกจิตใจ พลังจิตใต้สำนึกรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับความเอ็นดูความน่ารัก โชคลาภทรัพย์สมบัติบนโลก บางครั้งก็เปรียบว่าจันทร์เนี่ยเปรียบดังแม่ผู้อบอุ้มโลกนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับชาวลัคนาราศีต่างๆเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจันทร์เพ็ญมหาอุด รอบนี้เนี่ย แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งถ้าดีเนี่ยก็คือดีใจหายเลยนะครับหากเสียเนี่ยด้านอารมณ์ก็ เศร้าหมองดิ่งสุดๆเหมือนกันนะครับ ส่งผลในเรื่องของความกังวลกวาจิตใจความไม่สบายใจนะ เหตุเพราะดาวจันทร์เนี่ยส่งผลต่อน้ำบนโลกมนุษย์ดังนั้นเนี่ยก็ส่งผลต่อน้ำในสมองเราด้วยนะครับเป็นกฎของแรงดึงดูดทีเนี้ยพอน้ำในสมองเรามันแปรปรวนมันไม่นิ่งเนี่ยมันก็จะมีความแปรปรวนส่งผลมาต่อพฤติกรรมส่งผลมาต่อความรู้สึกของพวกเรานะ แนวทางสำหรับการรับกระแสด้านดีนะครับข้อดีๆที่กล่าวข้างต้นเนี่ยของพระจันทร์เนี่ย คือเราต้องปรับนะครับระดับคลื่นสมองจิตใจเราเนี่ยให้มีความอ่อนโยนเบาสบายละเอียดนุ่มนวลเหมือนเราเปรียบผมเปรียบเหมือนเวลาเราจะเข้าไปอยู่ในกระแสพลังงานที่มัน เป็นพลังงานแห่งความรักเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเองเข้าไปนะปรับธาตุเราให้เข้ากับ ความเป็นจันทร์ด้วยนะครับทีนี้วิธีเช็คณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเศร้าหมองเนี่ยมันกำลังจะไปทางด้านไม่ดีนะครับทางด้านดิ่งแต่ถ้าเรา สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เป็นผู้ให้อยู่แล้วให้แล้วมีความสุขให้โดยไม่มีข้อแม้ หรือมีการ ฝึกปฏิบัติอบรมจิตใจทำโยคะเป็นประจำทำสมาธิเป็นประจำเดินจงกรมเป็นประจำหรือสวดมนต์เนี่ยพวกนี้มันจะเคลียร์อารมณ์ตกค้าง เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามากระทบแล้วบางทีมันสะสมแล้วถ้าใครฝึกเป็นประจำเนี่ยอยู่เนืองๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจิตเราจะได้รับกระแสพลังงานด้านดีในปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับ ยังเหมาะกับการที่เราจะปลดเปลื้องนะครับสิ่งที่มันติดค้างภายในจิตใจนะครับไม่ว่าบางคนนะ เคยไม่ว่าจะบนบานศาลกล่าวแล้วลืมนะครับบางคนไปเคยอธิษฐานสาบานกับใครมานะ หรือ บางคนเนี่ยมันมีเรื่องติดอยู่ภายในใจเนี่ยตั้งแต่ เราเด็กๆหรือมีเรื่องกระทบใจ แล้วมันค้างค้างไว้เนี่ยปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็เหมาะมากๆที่เราจะปลดเปลื้องนะครับซึ่งท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำบทไว้ให้นะครับเป็นบทปลดเปลื้องนะครับเป็นบทถอดถอนสิ่งที่มันตกค้างต่างๆนะครับ ลัคนาราศีตุลนะครับสำหรับปรากฏการณ์จันทร์เพ็ญมาตรฐานมหาอุดรอบนี้นะครับเหตุที่เกิดเนี่ยเกิดที่เจ้าภพมรณะ ซึ่งความหมายของมรณะเนี่ยคือการสูญเสีย ถิ่นทางไกลนะครับการพลัดพรากการเจ็บป่วย ของเก่าอีกคนใหม่อีกกับอีกคนหนึ่งมรดก ตกทอด สำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจันทร์ เป็นเจ้าภพกัมมะนะครับกัมมะเนี่ยหมายถึงการงานอาชีพกิจกรรมกิจหน้าที่สิ่งที่ตั้งใจ ส่งผลด้านดีเนี่ยเป็นเรื่องของการทายเทนะครับไม่ว่าจะเรื่องของทรัพย์สินที่ดินการผลัดเปลี่ยนสิ่งของใหม่ๆ มีโชคมีลาภเงินทองจากของเก่านะครับของโบราณของคลาสสิกของจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่สืบทอดกันมา ของเก่าจากอีกคนไปใหม่กับอีกคนหนึ่งรวมไปถึงการต่อเติมพัฒนาไม่ว่าจะบ้านช่ององค์กรสถานที่นะครับกระแสโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยอยู่ที่ของเก่าภายในบ้านของสะสมรวมไปถึงที่ดินของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับนำไปบริจาคหรือขายต่อไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีนะครับก็จะเปิดกระแสโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีตุล จังหวะปรากฏการณ์ครั้งนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยควรทำความสะอาดบ้านที่ทำงานเปลี่ยนผ้าใหม่นะครับเติมน้ำให้เต็มตู้เย็นอ่างปลาหิ้งพระจัดเติมน้ำให้เต็ม จัดหน้าบ้านเนี่ยให้โล่งโปร่งนะครับเพื่อ ต้อนรับกระแสพลังงานแห่งความรักความอุดมสมบูรณ์แล้วก็อย่าลืม ไปปลดเปลื้องถอดถอนคำอธิษฐานคำสาบานต่างๆนะครับ ผมทำไว้อยู่ท้ายคลิปนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะครับได้รับกระแสพลังงานด้านดีของปรากฏการณ์จันทร์เพ็ญมหาอุดรอบนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับ พระคาถาขอขมา ถอดถอน อิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิ ทุติยัมปิอิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิ ตติยัมปิอิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิ คำอธิษฐานใดๆคำสาปแช่งใดๆที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนถึงแก่ความวิบัติพลัดพรากหรือถึงแก่ความตายข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ นะถอนโมถอนพุทถอนทาถอนยะถอนต้องคำสาปให้ม้วยมอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ คำสาปแช่งอันใดคำอธิษฐานอันใดที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้เพราะต้องคำสาปให้ข้าพเจ้าถึงแก่ความวิบัติต่างๆทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ต้องคำสาปทั้งมูลศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะทวารตเยนะกัตตังสัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งร่วงเกินพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอรหันตุทุกพระองค์พระอริยสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวรด้วยกายวาจาใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าหากข้าพเจ้ามีคำสาบานต่างๆ ในตัวติดตามมาขออนุญาตขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามมา ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันณถอนโมถอนพุทถอนทาถอนยะถอนต้องคำสาบานทั้งหลายถอนด้วยนะโมพุทธายะยถาพุทโมนะ